สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ใบซื้อเชื่อนะครับ ขั้นตอนแรกกดไปที่เมนูนะครับ ขีด3ขีดข้างบน หาคำว่าใบซื้อเชื่อนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นกดเพิ่มนะครับ จะขึ้นตรงหน้านี้นะครับ จากนั้นกดเพิ่มตรงที่ไม่ระบุนะครับ เลือกบริษัทนะครับ จากนั้นกดเพิ่มสินค้านะครับ จากนั้นเลือกจำนวนสินค้านะครับ จากนั้นกดตกลงนะครับ กดย้อนกลับ ต่อมาดูตรงส่วนลดนะครับ ถ้าไม่มีส่วนลดเราก็สามารถติ๊กถูกได้เลยนะครับ